เขาจะพูด
เดี๋ยวเขาเฟี้ยงหอกแล้วพวกมา
บอกเขาปล่อยน้องปล่อยน้อง
เฮ้ยปล่อยปลาพี่เลยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะ เฮ้ยปล่อยปล่อยเลย พี่คุยกันดีๆพี่ เขาจะหนีอย่างเดียว
เขาจะพาไปไหนอะ
ปล่อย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 
พร้อมถอยไปถอยไปไม่ต้องมา อุ้ย ทำไมแรงเยอะจังนะ ทุกคนน้องก็ปลอดภัยแล้วนะ
ปลอดภัยแล้ว พี่โบกำลังอุ้มกลับแล้วนะทุกคนนะ
โบกำลังอุ้มน้องเข้าไปนะ น้องเนี่ยลงมาในป่าหลายวันแล้วนะครับทุกคน
คงจะหิวข้าวน่าดูเลย
ก็น่าดู
เฮ้ยพี่ไอ้คอมา
ไอ้คอมมาคอมไปไหน ฮะ
ไปไหนพี่มันโดนจับนะ เฮ้ย
อะไร
ไอ้คอมันโดนจับพี่
โดนใครจับ
โดนใครไม่รู้เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ยปล่อยปล่อย เฮ้ยพี่แจ๊ค
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้ว เฮ้ยปล่อยดิเฮ้ยปล่อยดิ เฮ้ย
เกิดจริงวะ เฮ้ยเขาเป็นใครอะถามเขาสิ
เฮ้ยเป็นใคร
เราพูดภาษาพื้นที่ให้เขาฟังรู้เรื่อง
เฮ้ยนางแก้วมาเดินล่ะ ปลา ปลา
ปล่อยน้องครับปล่อยน้อง
ปลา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 
ปล่อยน้องพี่อย่าทำแบบนี้ครับปล่อย
ปลา ปล่อยเลย เฮ้ย ปล่อย
เดี๋ยวนี่
โอ้
เขาจะพูด
เดี๋ยวเขาเฟี้ยงหอกแล้วพวกมา
บอกเขาปล่อยน้องปล่อยน้อง
เฮ้ยปล่อยปลาพี่เลยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะ เฮ้ยปล่อยปล่อยเลย พี่คุยกันดีๆพี่ เขาจะหนีอย่างเดียว
เขาจะพาไปไหนอะ
ปล่อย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  ปล่อย
ระวังระวังไอ้น้องถอยมาก่อนอย่าตามไป
ไอ้คอมมันจะโดนจับแล้ว
ปล่อยตามไปตามไปอย่าถอยมาก่อน อย่า
เฮ้ยปล่อยดิ ไปดิ
เดี๋ยวตามไปดูเรื่อยๆดูเขาจะพาไปไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปช่วยน้องดิไปช่วยน้อง
ปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยน้องเร็ว
ปล่อยปล่อยสัตว์โอ้ปล่อย
ถอยมาถอยมาถอยมาน้องคอมถอยมา
เฮ้ย
น้องคอมถอยมา ฮะ
ปล่อย
ไม่รู้เขาจับน้องไป
เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้พี่บอมาดูดิ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้ดูน้องหน่อย
ทุกคนตัวของสัตว์
เอาน้องไปหน่อย
มันวิ่งไปแล้ว มันไปเลย
เขาจับน้องไป
ตัวอะไรไม่รู้พี่บอดูดิ
เขาเป็นคนป่าหรือเปล่าไม่รู้
ผมว่าตัวนี้แหละที่จับน้องชีเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยจับน้องชีหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยถอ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 ย
หยุด
บัวถอยถอยถอย ถอยถอยใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้ที่จับน้องชีไป
ผมว่าไอ้ตัวนี้แหละ
ที่เขาบอกผมยาวอ่ะ
น้องคอมถอยมา
คอมกลับมานี่
มาอยู่ข้างหลังนี่ มาอยู่ข้างหลังนี่มา
นี่เป็นตัวนี้ที่จับน้องเชีย
ใช่พี่
น้องเชีย
ผมว่าตัวนี้แหละ
ที่เดินตามหลังมาไงว่าน้องเนี่ยตะโกนเรียกไง คิดว่าใช่คิดว่าน้องเนี่ยหายไปไหน
ใช่ปะ
ระวังระวังระวังเขาถือห่อเขาจะโยนแล้วนะ บอกถามเขาดูว่าต้องการอะไร
ต้องการอะไรเนี่ยดูนี่ไปละ
อยากได้อะไร
เนี่ยดูนี่ไปแล้ว
ลองคุยกับเขาดีๆวางกระเป๋าลง
ฮะ
เราต้องเขาระแวงเราไง
เนี่ย ผมวางกระเป๋าแล้วทุกคนนะ
เดี๋ยวผมจะดูแลน้องไง
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างพี่
อยู่ที่เขาไว้ตามที่เขาไว้เข้าใจไหม
เฮ้ย เฮ้ย พี่ไปไหน
แสดงว่าเมื่อกี้น้องชีอยู่ข้างหน้าเขาเลยไม่กล้าทำอะไรน้องชีใช่ไหม
อย่าเฟี้ยงกล้วยดิกี้
ใช่
แต่ตอนนี้แบบ
เดี๋ยวพ่อไปอยู่พุทธา
น้องคอมอยู่ข้างล่างเขาเลยจับน้องคอมไป
แต่น้องคอมมาข้างหลังเนี่ยโดนจับไปนะทุกคน อันตรายมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวพ่อไปอยู่พุทธา เฮ้ยเฮ้ยพี่มันจะมามันจะไปเฮ้ย
เฮ้ย
ระวัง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 
โอ้
อุ้ย พร้อมถอยมาอยู่ข้างหลังเลย
ถอย คอมถอย
ไปอยู่ข้างหลังเลยไป
เกมเกม
ไงวะเฮ้ย ฮะ เอาไง
โบระวังนะโบ
เฮ้ย
ระวัง
เฮ้ยไปไปไป
เฮ้ยอย่าแทง
โบระวัง จับให้ได้จับให้ได้
ไป
จับเขาเลยจับเขามัดไว้เลย
มีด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 นี่นะ
โอ้มีพวกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไม่มีพี่ ไปไปเลยไป มา
ถอยมา
ถอยมาถอยมาอย่าเข้าใกล้เกินอันตรายอันตรายอย่า
ถอยมาถอยมา
อันตรายอันตรายถอยมาก่อนถอยมาถอยมา
เฮ้ยถอย เฮ้ย
ไป จับต้องชี้เหรอฮะ ใช่ไหม แกใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
มันจะเอากระเป๋านะ
ใจเย็นน้อง
มันจับน้องอะ นี่
ทำไมเขาโหดร้ายจัง
เฮ้ย กระเป๋าผมไป
ถอยมา
เฮ้ย เดี๋ยวก็โดน
อย่าไปเดี๋ยวก็โดนจับไป
เฮ้ย
มันเอากระเป๋าผมมาพี่
มาเขาเอากระเป๋าไปแล้วไปเอาคืนมาเอากระเป๋าคืนมาไปเอากระเป๋าคืนมาไป
ผมไป ไป ไปเฮ้ย
เอากระเป๋าคืนมาไป
กระเป๋า เฮ้ยไป
ระวังมันมีอาวุธนะ
คงไม่รู้มันทำน้องผมไม่ยอม พูด เฮ้ยไปเลยไป เฮ้ย มันวางกระเป๋าแล้วพี่
ไปไหนแล้ว
มันไปนู่นแล้วมันวางกระเป๋าผมแล้ว
กลับมาไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปเลยไปเลย
เรามาล่าดูนะ
ที่น้อง เขาบอกว่า ผู้หญิงผมยาวทิ้งไว้น่าจะเป็นตัวนี้
ใช่ใช่ที่น้องเขาบอกว่าผู้หญิงผมยาวเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้แหละผมว่า น้องเขาคิดว่าเป็นผู้หญิงมั้ง
ใช่
แล้วน้องเนี่ยมีบาดแผลด้วย
มันไปไหนแล้ววะ พี่ว่าเราต้องล่ามันให้ได้ไม่งั้นมันจะไปทำเด็กตัวต่อไปตัวต่อไป
เอาเก็บมิก่อน
ไม่รู้
เฮ้ยมันยังไม่ไปเลยพี่มันอยู่นั่นนะ
ไหน
นั่นนะพี่เห็นปะ นั่นนะ
ขึ้นต้นไม้เหรอ
ไงนั่นไงเห็นปะ มันด้วยปะ มันอยู่ตรงนั้นนะ พี่ผมว่าเราต้องล่ามันวะ ไอ้คือผมไม่สนชีวิตผมแล้วนะทุกคนนะ มันจับเด็กคนคนหนึ่งอะ เด็กที่ไม่รู้อะไรเลยนะทุกคนนะ ผมไม่ยอมนะ
มันห่วงอะไรป่ะแจ็คเมื่อกี้มัน
ไม่รู้เขาห่วงอะไรหรือเปล่า
โคตรเรามึนห่วงอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่พี่มันขู่ผมคือมันยาวกระเป๋าผมไง
ถามเขาอยากได้อะไร
อ่ะผมคุยดิ
ลองสื่อสารกับเขาดู
เฮ้ยเน่ดูนี่ไหมล่ะ
ลองใช้ภาษามือดูเขารู้เรื่องไหม
เน่ดูนี่ไหมล่ะ ไม่มาพี่ผมตั้งกล้องมันนะ
อะไร เขาว่าอะไร นี่วางกระเป๋าลงแล้ว
ไอ้นี่ไหมล่ะ ไอ้นี่ไหมล่ะ ชิโนโลชิโนโล ชิโนชิโนโล
ให้น้องบุญมี
นั่งนั่ง
เจรจาให้ฟัง
นั่งนั่ง วางวุธไปโลไปโลไปโล ไปโล โอเค
รู้เรื่อง
เน่ดูนี่เวลา ใจเย็นๆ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 ใจเย็นใจเย็น
เขาระแวงเราไง เขาระแวงเรา
ใจเย็นๆใจจับมือ วางวาง
โอเค เจรจาง่ายๆไม่ต้องขึ้นเสียงนะบุญมี
วางเออ ไม่เลย
ไม่ต้องขึ้นเสียง
มามา มา
ถามเขาดูอยากกินไก่ไหม
มันจะมีเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา
เนื้อพ่อมีผู้ด่าจับเด็กไปใช่เปล่า
ไม่ใช่
บอกใช่พี่
ใช่เหรอ
จับเด็กไปใช่ไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น จับมือ ใจเย็นใจเย็นเย็น
เสียงอะไรต่อวะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพี่เขาจับมือแล้วพี่ใจเย็นใจเย็นเย็น ถ้าพี่จะก็มือเข้าไหม ใจเย็นใจเย็นพี่โบ้มีอาหารไหมพี่
ไม่มี อยู่ข้างหลังไว้
รอไว้รอไว้รอไว้
มันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยจับมือจับมือจับมือพอดี
รอไว้
รอไว้รอไว้
โอเค ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ คุยกันเข้าวิตามินเหรอ เข้าวิตามิน นึกพ่อไม่เป็นผู้จ่า
อยู่ข้างหลังนะ
ฮะ ผู้จ่ามีผู้จ่า เอาไง นึกพ่อเว้ย นึกพ่อมีผู้จ่า ไม่เอา พี่เอาละ พี่จับเลย
จับไว้จับไว้
พี่แจ๊คจับเลยพี่
พร้อมถอยไปถอยไปไม่ต้องมา
เยอะหน่อยเยอะ
อุ้ย ทำไมแรงเยอะจังนะ
เอ้ยไอ้เหี้ย
แรงมันเยอะจังเลยพี่
ผมเชื่อไว้
แรงเยอะจัง
อุ้ยแรงเยอะนะวะ อุ้ย ทำไมแรงเยอะเงี้ย อุ้ย อุ้ยเอาไม่อยู่นะวะบัว
พี่มันเลยพี่มันเลยมันเลย
มาแล้วมันดิ้นมันดิ้น
หยุด
เฮ้ยมันลุดแล้วแจ๊
พี่แจ๊ค
เฮ้ยถอยถอยเลยถอยถอยถอย นี่ไปแล้ว
แรงเยอะจริงวะ บัวเอาอยู่ไหม
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่พี่สองคนเอาไม่อยู่
เพราะมันน้องบุญเมียเอาไม่อยู่เลย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
มาเลย
พร้อมถอยมา
ผมเคี้ยวตัวเล็กจะเอาอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไม่อยู่นะครับ
แรงมันเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
ไปแล้ว
พี่หยิบกล้องไหมนะ ทุกคน อันนี้คือ ไอตัวนั้นในแรงมันเยอะมากเลยนะพี่นะ ก็คือ ผมกับพี่โบเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ
เราว่า ไหนๆก็เด็กก็ปลอดภัยกันทั้งสองคนแล้วเรากลับกันดีกว่าไหมปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่า
ไป
น้องๆก็ปลอดภัยกันแล้ว
พร้อมเดินนำหน้าไว้เดินนำหน้าพี่เข้าไป
ผมว่ามันอาฆาตแค้นพวกผมแน่ๆ คือ พี่โบเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะแบบพี่โบเนี่ยแรงเยอะนะทุกคนแต่ยังจับไม่ได้เลยนะทุกคนนะ เขารู้กันแล้วนะ
แจ็คตรงไหนนะที่น้องให้ไปอะ
ฮะ
ตรงไหนนะที่น้อง
นี่พี่บริเวณนี้บริเวณนี้เลย
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้แหละ
ไม่แบบที่น้องคอมโดนจับไปแถวไหนนะ
เนี่ยตรงนี้เลยพี่แถวนี้
แถวนี้แหละ
แถวนี้เหรอ
แหละ
เออน้องคอนโนจับไปเอาตรงนี้เลย
เมื่อกี้ผมก็กลับไปส่งน้อง เขาถึงนู่นที่รถแล้วครับ
มีคนอยู่ไหม
มีคนอยู่
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วผมเห็นว่าแจ็คกับน้องมูนีให้เป็นนาน ผมเลยตามเข้ามา
โอ้ โอเค เดี๋ยว
ผมก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น
ตอนแรกเขาซุ่มอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมว่าบนต้นไม้ป่ะพี่ หรือว่า
เฮ้ยนี่มันลอยอะไรวะเป็นหลุมๆเนี่ย
เพราะ
เฮ้ย
ว่าป่าแถวนี้ก็เหมือนมีอาถรรพ์นะเพราะเราเดินไปตรงนี้เราไม่เจอน้องเขาใช่ไหม
ใช่
แต่เราเดินกลับมาเราเจอ
ใช่เราเดินกลับมาเราเจอนะ
เพราะ เรา เดินบริเวณนี้ทั่วเลยนะแต่เราไม่เจอตัวเมื่อกี้
อืม ใช่
แต่เมื่อกี้เราเดินกลับมาเหมือนจับน้องเข้าไปเห็นไหม
มันเห็นไอ้คอมตัวเล็กแล้วมันจะเล่นในคอมอย่างนี้ป่ะพี่
ใช่เหมือนแบบน้องเขาอะ
ไม่รู้ อ๋อน้องคนนู้นใช่ไหม
น้องคนนู้นนะเหมือนจะเป็นเหยื่อของมัน
เหมือนน้องคอมมีลายข่วน
มันผิดสังเกตผิดสังเกตตั้งแต่ไอ้ ที่ว่าเป็นผู้หญิงผมยาวนะ
ใช่
ใช่พี่ แล้วก็มาจริงๆนะ
แต่นี่ ไม่ใช่ผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย แล้วแรงมันเยอะมากเลยใช่ป่ะพี่
แต่ก็เด็กอะนะแบบเด็กก็อาจจะไม่รู้ว่าแบบ แค่ผมยาวก็คิดว่าเป็นผู้หญิงนะใช่ปะ
ใช่ใช่
งั้นเรา
ถอยกันดีกว่า
ต้องกลับกันละ
คอมเดินนำหน้าไป
ความเดินข้างหน้าอย่าเดินข้างหลัง
เดินใกล้ๆพี่เขาไว้
สำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกผมก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม